ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงเล็งเห็นความสำคัญของข้าวและชาวนาไทย ทรงได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งการวิจัยและพัฒนาข้าวไทย พระองค์ทรงคิดค้นสูตรอาหารที่ทำจากข้าว ซึ่งถือเป็นเมนูยอดฮิตที่หลายคนต้องเคยลอง กับเมนูไข่พระอาทิตย์ สูตรอาหารที่พระองค์ทรงพระราชทานปรุงถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ วันนี้เราจะทำเมนูที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเมนูไข่พระอาทิตย์กันค่ะ เมนูข้าวแสนจะน่ารับประทานถูกใจคนไทยแน่นอนค่ะ กินข้าวไทยไม่อ้วนอย่างที่คิด เพราะถึงอย่างไรคนไทยกับข้าวไทยก็ตัดกันไม่ขาด เป็นคนไทยกินข้าวไทยช่วยชาวนาไทย